ข่าวดีนะครับ เมื่อวานนี้เมืองไทยนะฮะ สบคชุดใหญ่นะครับ อนุมัติอะไรหลาย ๆ อย่างเลยครับ ลด อาร์ ที พี ซี อาร์ นะฮะ กักตัวลดไปเลยนะฮะ แล้วก็ลดค่าประกันด้วยครับ อีกอันนึงคือ Lao Airlines ครับ เปิดเที่ยวบิน สอง วันมาไทยอะแล้วก็ถามว่าแรงงานต่างชาติสามารถเข้ามาได้ไหม สบายดี สวัสดีครับ สัญญาณนี้มันค่อนข้างที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ ผมไม่แน่ใจว่า สอง ประเทศคุยกันหรือเปล่า แต่ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นวันที่ หนึ่ง มีนาคมครับ จริง ๆ แล้วเนี่ยที่ไทยเนี่ยติดโอไมครอนอยู่เนี่ยประมาณอยู่ประมาณวันละ สองหมื่น กว่าเนี่ยประมาณ สาม วันแล้วนะฮะ เราไม่อยากให้มาถึง สองหมื่น เลย แต่ว่าณตอนนี้มันขึ้นมาหมื่นกว่าหมื่นกว่าจนทั้งถึง สองหมื่น นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทำไมถึงได้เกิดการผ่อนผันล่ะก็เพราะว่ามันมีสัญญาณอะไรมาครับบางอย่างว่าสายพันธุ์โอไมครอนเนี่ยแม้แต่มันจะกลายพันธุ์นะฮะสัญญาณมันออกมาครับว่ามันไม่ได้รุนแรงมากขึ้นนะครับไม่ได้รุนแรงหมายความว่าไม่ได้รุนแรงกับผู้ที่ฉีดวัคซีนนะครับยังรุนแรงกับผู้ที่ไม่ได้รับวัคซีนนั่นเองนะฮะทุกประเทศตอนนี้เขาเร่งระดมฉีดวัคซีนกันครับไทยเองก็ได้เยอะลาวเองก็ได้เยอะนะครับเพื่อให้ได้ถึงอัตราจำนวนเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับจะมีภูมิคุ้มกันหมู่นะครับจะสังเกตไหมครับผู้ที่ไม่ได้รับวัคซีนเนี่ยก็ยังไม่สามารถเดินทางไปไหนได้นะฮะยังจำกัดบริเวณอยู่ไม่สามารถขึ้นรถไฟฟ้าความเร็วสูงได้ไม่สามารถที่จะเดินทางได้นะฮะเพราะว่าไม่ใช่จำกัดสิทธิ์นะครับแต่ว่าเขาอยากจะปกป้องคุณครับถ้าเกิดคุณอยากจะเดินทางเนี่ยคุณต้องออกมารับวัคซีนครับและทั้งนี้ทั้งนั้นสายพันธุ์โอไมครอนถ้าเกิดจะติดเนี่ยถ้าใครได้รับวัคซีนแล้วเนี่ยก็จะมีอาการที่เบาบางคนใกล้ตัวของผมนี่ก็ค่อนข้างติดเยอะนะครับเราก็สอบถามกันไปมาก็จะมีอาการแบบเจ็บคอเป็นไข้นิดหน่อยแล้วก็รู้สึกหายแล้วก็เบาลงแต่ยังไงซะก็ยังอยู่ในขั้นตอนของ Home Isolation ของทางการอยู่นะครับแล้วก็อยู่ประมาณสัก เจ็ด วันถึง สิบ วันนะฮะณตอนนี้ก็ยังปฏิบัติอย่างนั้นกันอยู่นะแต่ก็ได้ยินข่าวจากเพื่อนๆที่ออกมาที่เป็นโอไมครอนนะครับก็ยังมีลักษณะของอาการที่เบาบางอยู่ซึ่งนั่นก็เป็นส่งสัญญาณที่ดีเนาะถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะต้องเข้าโรงพยาบาลนะแต่ยังไงซะก็อย่าติดเป็นดีกว่าครับแล้วก็ทุกวันนี้เราก็ยังต้องรักษามาตรการอย่างนี้อยู่นะครับเพื่อไม่ให้เชื้อโรคเนี่ยมันเข้ามายังไงก็อย่าให้มันเข้ามาดีกว่านะฮะเดี๋ยวเรามาดูข่าวกันเลยนะเป็นข่าวดีมากๆเลยครับเอาข่าวแรกก่อนละกันนั่นคือ Lao Airlines ละกัน Lao Airlines เนี่ยส่งสัญญาณมาจากสปป.ลาวนะ ซึ่งก่อนหน้านี้ Lao Airlines เนี่ยเขาเคยเปิดเที่ยวบินนะฮะที่มาจากเมืองไทยเนี่ยตอนประมาณสักปลายพฤศจิกนะครับแล้วก็มาถึงธันวานะฮะแต่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องหยุดไปครับตอนนั้นเมืองไทยเกิดการยกเลิก Test and Go นะครับก็เลยกลายเป็นว่าสายการบินเนี่ยก็ไม่ได้มีบินเข้ามาที่ไทยครับแต่ณตอนนี้นะครับทางด้าน Lao Airlines การบินลาวเนี่ยก็ได้ออกเที่ยวบินมานะครับนั่นก็คือมีวันอังคารและวันศุกร์ครับก่อนหน้านี้มีทุกวันศุกร์นะฮะวันเดียวแล้วก็เขาใช้เครื่องบิน Airbus เอ สามสองศูนย์ ด้วยนะครับเป็นเครื่องบินลำใหญ่ครับ หมายความว่ามีความต้องการเยอะนะครับในการเดินทาง ในการเดินทางในเที่ยวนี้นะครับ มาจากนครหลวงเวียงจันทร์ไปกรุงเทพนะครับ ในเที่ยวบินตอนเที่ยง ห้า นาทีครับ มาถึงกรุงเทพที่บ่ายโมงห้านาที ไม่มีเที่ยวกลับนะครับ จากนครหลวงเวียงจันทร์มากรุงเทพครับ นั่นคือการส่งผู้คนจากสปป.ลาวมากรุงเทพครับ และขณะเดียวกันมีอีกเที่ยวหนึ่งครับ คือเที่ยววันศุกร์ครับ นั่นคือจากบ่ายสองห้านาทีไปถึงสปป.ลาวนครหลวงเวียงจันทร์สนามบินวัดไตอยู่ที่บ่ายสามห้านาทีครับ นั่นคือวันศุกร์นะฮะ นั่นคือรับจากคนไทยหรือรับจากคนลาวหรือรับจากต่างประเทศนั่นแหละที่มาที่เมืองไทยนะครับ ได้บินตรงเข้าไปที่สปป.ลาว อันนี้เป็นข่าวดีมากเลยนะ เพราะว่าเพิ่งจะมาเปิดนะฮะ เพิ่งจะมาเปิดการขายนะ แสดงว่ามีความต้องการในการเดินทางค่อนข้างสูงมากเลยครับ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นสายการบินนี้จะเริ่มตอนวันที่หนึ่งมีนาคมนะครับ และอีกข่าวหนึ่งคือข่าวดีมากๆของวันนี้เลยก็คือเมื่อวานนี้ทางด้านสบคชุดใหญ่เขาได้อนุมัติมานะจำได้ไหมครับว่าก่อนหน้านี้เราต้องเดินทางเข้ามาที่เมืองไทยเนี่ยเราต้องทำการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ หนึ่งวันนะครับ วันแรก จะเรียกว่ากักตัวหรือเปล่าไม่ใช่นะฮะเราต้องเข้าไปอยู่ในโรงแรมเพื่อรอฟังผลของเชื้อออกมา ถ้าเกิดไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยเราเดินทางออกไปได้ครับ แต่เสร็จเรียบร้อยแล้ววันที่ห้าเราจะต้องทำตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ อีกครั้งหนึ่งแล้วทำการพักในโรงแรมอีกทีหนึ่งนั่นหมายความว่าเราจะต้องจองโรงแรมสองวัน แต่ณวันนี้เขาได้ยกเลิก อาร์ ที พี ซี อาร์ วันที่ห้าครับ นั่นคือวิธีการคือยังเป็นเหมือนเดิมนะ เดินทางมาที่เมืองไทยนะครับ ตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับในวันที่หนึ่งที่มาถึงนั่นแหละนะครับ แล้วก็รอฟังผลหนึ่งวันโดยการที่จองโรงแรมนะครับ ถ้าเกิดผลไม่มีอะไรไม่มีโควิดนะครับ ก็สามารถเดินทางออกไปได้เลยครับ ไปท่องเที่ยวได้เลยครับ แล้วพอวันที่ห้าเนี่ยเขาให้ใช้เครื่อง เอ ที เค นะครับ เป็นเครื่องตรวจรวดเร็วนะฮะ ตรวจที่ไหนก็ได้ครับ แล้วก็ส่งผลเนี่ยมาให้โดยหมอพร้อมนะครับ แล้วก็มายืนยันว่าไม่มีอะไร ไม่มีอาการ อันนี้เป็นความสะดวกสบายของการเดินทางนะฮะ เข้ามาที่ประเทศไทยนะฮะ อันนี้ค่อนข้างที่จะเปิดมากๆขึ้นเลยนะครับ สะดวกสบายมากขึ้นเลยครับและก็อีกหนึ่งข้อก็คือว่าเขาได้ลดค่าประกันภัยด้วยครับ นั่นคือค่าประกันชีวิตนะฮะ ถ้าคุณเป็นโควิดแล้วคุณจะต้องถูกส่งเข้าไปในโรงพยาบาลเอกชนหรือรัฐบาลเองก็ดีเนี่ย ก่อนหน้านี้เขาให้วงเงินไว้ที่ ห้าหมื่น เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ แต่ตอนนี้เขาลดลงมาเหลือให้ สองหมื่น เหรียญดอลลาร์ครับ หรือมากกว่านั้นนะฮะ ขึ้นอยู่กับว่าทุกคนเนี่ยอยากจะทำประกันขนาดไหนนะฮะ อย่างเช่น สมมติว่าคนรวยฉันอยากจะทำ ห้าหมื่น แสนหนึ่ง แต่ฉันเป็นอะไรขึ้นมา ฉันจะไปอยู่ในโรงพยาบาลระดับ ห้า ดาวอะไรทำนองนี้นะครับ เขาเลยลดลงมาก็เพราะว่าทางด้านรัฐบาลทางด้านสบคเนี่ยเขาก็บอกออกมานะครับว่า การที่คนจะติดโควิดไม่ว่าจะเลี้ยร้ายแรงยังไงนะฮะเบาบางยังไงเนี่ยจะใช้เงินค่าใช้จ่ายในการรักษาเนี่ยไม่เกิน สามแสน บาทครับเพราะฉะนั้นเขาก็เลยลดค่าประกันลงตรงนั้นนะฮะลงมาเพื่อที่จะช่วยทำให้เกิดการเดินทางที่ง่ายขึ้นครับนั่นคือไม่ผลักภาระไปให้กับผู้เดินทางอะไรทำนองนั้นนะฮะก็คือใช้วงเงินที่ สามารถที่ cover คนที่จะป่วยได้นะฮะอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะทั้งหมดของสองข้อนี้นะฮะนั่นก็คือจะเกิดขึ้นวันที่หนึ่งมีนานะครับนั่นคือหนึ่งมีนาเนี่ยเขาเริ่มให้ลงทะเบียนได้นะครับแต่ว่าการเดินทางเนี่ยจะต้องเริ่มวันที่เจ็ดครับเพราะว่าการลงทะเบียนหรือการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องมีการเตรียมเอกสารจะต้องมีการตรวจเชื้อก่อนเดินทางเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นเขาดีเดย์ของการที่จะเดินทางเข้ามาถึงได้เนี่ยคือวันที่เจ็ดมีนา ถามว่าคนปัจจุบันที่ลงทะเบียนไปแล้วเป็นยังไงก็คงจะต้องนะวันนี้ถ้าลงทะเบียนแล้วจำเป็นจะต้องเดินทางเนี่ยก็คงต้องใช้มาตรการเดิมครับนั่นคือวันที่หนึ่งกับวันที่ห้าเนี่ยจะต้องมีการกักตัวนะฮะแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่เนี่ยเข้ากฎระเบียบอันที่สองแล้วเนี่ยใช้กฎระเบียบใหม่นะครับคือคนที่เดินทางมาหลังวันที่เจ็ดมีนาคมนะฮะถึงจะใช้กฎระเบียบใหม่นะฮะมีอีกข้อหนึ่งแล้วครับนั่นก็คือเพิ่มช่องทาง Test and Go นะครับทางบกด้วยนะครับโดยมีจังหวัดนำร่องก็คือหนองคายอุดรธานีและสงขลานะครับนั่นก็คือถ้าเกิดว่ามาทางน้ำเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ Test and Go เหมือนกันเป็นลักษณะของเรือยอชนะฮะทางเมืองไทยเนี่ยก็จะมีชาวต่างชาติที่แล่นเรือยอชกันเข้ามานะครับณตรงนั้นถ้าเกิดจะขึ้นฝั่งเนี่ยก็คงจะต้องมีการตรวจ Test and Go อะไรพวกนี้ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ว่าสัญญาณออกมาคือหนองคายอุดรธานี ตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับยังไม่สามารถเข้ามาได้นะครับต้องรอให้ทางภาคพื้นเนี่ยเขาประกาศก่อนนะฮะ แต่ว่าทั้งหมดนี้มันเป็นสัญญาณที่ดีไงจำได้ไหมเมื่อประมาณสักพฤศจิกาเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะ ก็เริ่มที่จะเป็น เอ ที เค นะฮะแต่ละคนก็เริ่มกลับบ้านกันแต่ละคนเริ่มมาเที่ยวที่ไทยกันค่อนข้างเยอะนะครับถึงประมาณ สี่แสนกว่าคนนะฮะณตอนนั้นก็คือพอเริ่มเยอะเกินไปเริ่มสายพันธุ์ใหม่เข้ามานะก็เกิดการยกเลิกกันณตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าก็เลยหยุดกันนะฮะแต่ตอนนี้เขาปัดฝุ่นเอากลับมาใหม่ครับอันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าสัญญาณดีๆมันส่งเข้ามานะสังเกตไหมครับว่าสปป.ลาวเองก็เปิดบางอย่างอะไรเหมือนกันเพื่อให้คนเข้าไปเที่ยวขณะเดียวกันไทยเองก็เริ่มจะเปิดเหมือนกันให้เวลาตอนเข้ามาเที่ยวที่เมืองไทยเนี่ยก็กลับมาได้อย่างแบบว่าสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นแล้วก็ถามว่าแรงงานต่างชาติสามารถเข้ามาได้ไหมผมว่าเข้ามามันไม่คุ้มหรอกครับเพราะว่าวีซ่าที่ให้มาเนี่ยผมเชื่อว่าเข้ามาเพียงแค่หนึ่งเดือนนะฮะแล้วก็ทำการตรวจทำการใช้ค่าใช้จ่ายของโรงแรมนะมันจะต้องมี statement มันจะต้องมีเงินที่สามารถที่จะเดินทางท่องเที่ยวอยู่ใน เมืองไทยเนี่ยประมาณหนึ่งเดือนเนี่ยประมาณไหนนะฮะแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คงจะต้องเดินทางออกจากประเทศเพื่อกลับบ้านนะฮะนั่นคือเป็นลักษณะของวีซ่าท่องเที่ยวครับถ้าเกิดว่าแรงงานเข้ามาเนี่ยผมว่ามันไม่คุ้มแล้วฮะมันจะมีค่าใช้จ่ายแล้วยังไม่ทันได้ทำงานเลยนะฮะเราก็ต้องกลับแล้วอันนี้ต้องรออีกสักพักนะครับในช่องทางของแรงงานเนี่ยก็ขอให้ไปไปดำเนินงานดำเนินเรื่องนะครับกับทางการนะฮะต่างบริษัทหางานนะครับก็ได้เปิดลักษณะของแรงงาน เอ็ม โอ ยู นะครับที่มีนายจ้างแล้วก็ดำเนินเรื่องและเดินทางเข้ามาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้การเดินทางเข้ามาที่เมืองไทยเนี่ยกักตัวน้อยลงแค่วันเดียวเองผมเชื่อว่าณตอนนี้เนี่ยก็การเดินทางก็จะง่ายขึ้นนะฮะการดำเนินเรื่องก็จะง่ายขึ้นนะครับสู้ๆนะครับทุกคนแล้วณตอนนี้นะครับ THAI LAO together เองเนี่ยก็กำลังจัดทัวร์อยู่นะครับก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับเพื่อให้สอดคล้องกันกับมาตรการของทั้งสองฝั่งนะเพื่อความสะดวกสบายของการที่จะได้ไปเที่ยวฮะถ้าเราไปเที่ยวแล้วเรากลับมาเราก็คงอยากจะสะดวกสบายเนาะอยู่เพียงแค่คืนเดียวพักในโรงแรมแล้วก็วันรุ่งขึ้นก็ทุกคนก็ต่างเดินทางกลับบ้านอะไรนะผมว่ามันก็จะค่อนข้างดีเลยนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าในช่วงมีนาไม่แน่นะมันอาจจะมีอะไรบางอย่างนะที่สามารถไปทางด้านหนองคายก็ได้นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องรอฟังอีกนิดนึงนะครับและผมก็ได้แง้มข่าวมาว่าหนึ่งเมษายนเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็อาจจะมีการเปิดมากขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้ก็อุบไว้ก่อนละกันนะฮะเพราะว่าต้องรอด่านหนึ่งด่านสองให้สำเร็จก่อนถ้าเกิดด่านหนึ่งด่านสองสำเร็จผมเชื่อว่าด่านสามเนี่ยจะเปิดกว้างขึ้นครับ ก็คราวหน้านะครับถ้าเกิดว่าเรามีบทความอะไรดีๆแบบนี้อีกเนี่ยเราจะมาแบ่งปันกันนะครับกับช่อง ไทยลาว together ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกันสบายดี สวัสดีครับ มีนาคมนี้ยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยนะครับแล้วเราจะไปเที่ยวสปป.ลาวกันนะครับทุกคน
ห่างกายแต่ใจไม่ห่างกัน ไปไทยมาลาวไปไหนไปกัน ไทยลาวไปด้วยกัน ไทยลาว together ไทยลาว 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 together ชาชาดาชาชา ไทยลาว together.